2 ตุลา 2565 ครับผมเอสปันยอนครับผมพบกับบาเลนเซียในเวลา 1 ทุ่มนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับผมว่าคู่เด็ดคู่ใหญ่คู่มันคู่ที่ต้องบอกว่าเมืองแมนเชสเตอร์นี่เป็นสีอะไรนี่ก็ต้องบ่งบอกกันวันนี้เลยแล้วกันนะครับผมแมนซิตี้ครับผมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา 2 ทุ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งคู่มาแจมนิดนึงนะครับผมกับลีดยูไนเต็ดพบกับแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าดูเดือดเผ็ดมันอย่างแน่นอนนะครับผมกับ 3 คู่นี้ 3 คู่เด็ด3คู่ใหญ่ในช่องโคตรเด็ดอีกเช่นเคยและกันนะครับผมยังไงก็ขออนุญาตมาพูดถึงคู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมกับเอสปันยอนครับผมพบกับทางด้านของบาเลนเซียนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าทางลีกสเปนนี่ก็กำลังดูเดือดเผ็ดมันเลยและกันนะครับผมถึงแม้ว่าทางบาซ่านี่จะยิงกระจายนะครับผมแต่ว่ายังไงตอนนี้ ยังไงตอนนี้ทางด้านของเรียลอัลมาริกนี่ก็ยังคงเป็นที่1ของตารางอยู่ดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่เอสปันยอนก่อนเลยดีกว่านะครับผมเอสปันยอนครับผม2นัดแรกก็2นัดล่าสุดก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับผมส่วนทางด้านของวาเลนเซียเนี่ยก็เรียกได้ว่านัดล่าสุดนี่สามารถที่จะเอาชนะได้ถึง3-0ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ แน่นอนครับผมว่าคลายคู่นี้คงจะไม่มีอะไรยากนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ จากสถิติการพบกันนะครับผมถึงแม้ว่าเอสปันยอนจะโอ้ยเรียกได้ว่าสูสีนะครับไม่สามารถบอกได้เลยว่าใครสถิติดีกว่าใครนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วยังไงผมขออนุญาตฟันธงที่ บาเลนเซียแล้วกันนะครับผมน่าจะมีภาษีแล้วก็น่าจะดูเดือดเผ็ดเบือ น่าจะดูเดือดเผ็ดมันมากกว่านั่นเองนะครับผมแมนซิตี้ครับผมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา 2 ทุ่มด้วยแล้วกันนะครับผมที่บ้านเราก็เรียกว่า 2 ทุ่มนี้เตรียมเปิดโทรทัศน์เตรียมเปิดคอมเปิดอะไรก็ได้ที่มันสามารถดูได้เนี่ยเตรียมเปิดเอาไว้เลยนะครับผมเพราะว่าน่าจะกระตุกแล้วก็น่าจะคนเข้าดูเยอะแยะมากมายอย่างแน่นอนนะครับผม ก็เรียกได้ว่าทางด้านของแมนซิตี้นี่มีนักเตะที่เพียบพร้อมแล้วก็มีขุมกำลังที่เต็มที่อย่างแน่นอนนะครับผมส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เรียกได้ว่าดีวันดีคืนครับผมหลังจากที่ได้แอนโทนีเข้ามานะครับผมก็ทำให้ยกระดับแมนยูขึ้นไปอีกนะครับผมก็เรียกได้ว่าตอนนี้ฟอร์มแล้วก็เขาเรียกอะไรทักษะฟอร์มเริ่มจะกลับมาคงเข้าคงที่แล้วนะครับผมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนด้านของแมนซิตี้ครับผมก็เรียกได้ว่าปีศาจที่มีชื่อว่าฮาแลนด์เด็กเปรตนี่ก็ยังเรียกได้ว่าโอ้โหยังเก่งแล้วก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นี่นัดล่าสุดของแมนซิตี้นี่ก็สามารถที่จะเอาชนะทางด้านของวูฟแฮมตันได้ถึง3-0ด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ไปเตะที่ยูโรป้าครับนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าชนะสามารถเอาชนะมาได้ถึง2-0ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็เป็นว่ายังไงในคู่นี้นี่ดูเดือดเผ็ดมันอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาวัดจากสถิติการพบกันของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมกับ แมนซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นทางด้านของแมนซิตี้นะครับผมที่ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดด้วยแล้วกันนะครับผมกับ2นัดล่าสุดแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยแพ้ให้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าจะประมาทไม่ได้เช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วยังไงขออนุญาตฟันธงที่แมนซิตี้อย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าในรอบนี้นี่เป็นบ้านของแมนซิตี้ด้วยและกันนะครับผมก็น่าจะต้านทานทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่น่าจะไปคว้า3แต้มจากบ้านของแมนซิตี้ได้นะครับผมเพราะว่าโอ้โหแมนซิตี้นี่ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้นี่เต็งแชมป์ไม่รู้จะเต็งยังไงแล้วนะครับผมแต่ว่าก็จะประมาททางด้านของแมนยูไม่ได้เช่นกันนะครับผมอ่ะแล้วก็มาดูคู่สุดท้ายละกันนะครับผมกับลีดยูไนเต็ดครับผมพบกับแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เรียกได้ว่าหลายๆคนก็รอดูกันอยู่นะครับผมว่าทางด้านของสตีเวนเจอราร์ดจะโดนปลดตอนไหนนะครับผมกับ การคุมแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับผมโอ้ย รู้สึกว่าช่วงนี้จะเลอบ่อยนะครับผมยังไงก็เรอทักรักเธอแล้วกันนะครับผม <laughs> ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้อ่ะยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราต้องมาดูสถิติของทั้ง2ทีมนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าทางด้านของลีดยูไนเต็ดเองผมก็ยังไม่ค่อยได้ดูลีดยูไนเต็ดสักเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่จะดูแต่ทีมที่เจออย่างเช่นเชลซีลิเวอร์พูลอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่านี่ก็ดูเป็นบางครั้งบางคราวนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามาโฟกัสกันก่อนเลยดีกว่าว่าสถิติของทั้ง2ทีมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมทางด้านลีดยูไนเต็ดครับผมยังควานหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับผมกับ3นัดล่าสุดนะครับผมส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับผมนัดล่าสุดไปชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันมาได้ก็เรียกได้ว่าน่าจะมีขวัญและกำลังใจขึ้นมานิดหนึ่งละกันนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่2คู่นี้เจอกันเป็นอย่างไรเดี๋ยวดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผม ก็เป็นทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับผมที่มีสถิติที่ดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าคู่นี้ผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าอยากจะกาตามผมหรือว่าอยากจะสวนตามผมนี่ก็ยินดีเลยละกันนะครับผมส่วนทางด้านของคู่นี้ยังไงผมคิดว่าผมว่าน่าจะกาที่แอสตันวิลล่าละกันนะครับผมเพราะว่าแอสตันวิลล่านี่ก็หลังจากที่ห่างหายจากเวทีพรีเมียร์ลีกไปสักพักหนึ่งก็กลับขึ้นมาพร้อมกับเรียกได้ว่ายังคงการันตีตัวเองได้อยู่ว่าฉันนี่แหละคือเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับผมอ่ะก็เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนะครับผมกับ3คู่เด็ดๆ3คู่ใหญ่3คู่มันๆในวันที่2ตุลาคม 2565 ครับผมเอสปันยอนครับผมพบกับบาเลนเซีย ผมกาที่บาเลนเซียนะครับผมส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ผมกาที่แมนซิตี้แล้วกันนะครับผมลีดยูไนเต็ดพบกับแอสตันวิลล่าครับผมขออนุญาตกาที่แอสตันวิลล่าแล้วกันนะครับผมยังไงช่วงนี้ก็อย่าเดินตากฝนบ่อยแล้วกันนะครับผมว่าช่วงนี้พายุเข้ายังไงก็แล้วแต่ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้อย่างแน่นอนนะครับผมยังไงสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ